ขึ้นนะ ทหารไปอยู่หม้องหั้นแล้วเขาอยู่บ่ได้มันเป็นโพนผีเขาฝังแม่ลูกอ่อนไว้ เขาฝังคนออกลูกตายไว้ บาดนี้อัน หม้องนี้คือโนนดีแท้ไปปักกลดอยู่บ่มีอันกุฏิอยู่เด้ตั้งแต่กี้ บ่มีศาลาบ่มีกุฏิอยู่หั่น เป็นป่าซื่อๆมีอาจารย์ตุ้มอยู่ทางเข้าหม้องข้างซ้ายมือหม้องหมู่เจ้าเข้าไปพ้อ
ครับ
ยามกลางคืนนะหมาเต้นหยอกกัน หมาเต้นหยอกกันกับผีนะแต่ว่าผมไม่เห็นผีดอกเห็นแต่หมาเต้นมันเต้นยกสองขาหยอกกัน มันก็มาต่ำกดข่อยตึงตั้งตึงตั้งอยู่ ข่อยก็แม่นแล้วเด้อเป็นหยังว่าซั่นว่าข่อยก็ส่องเบิ่งเห็นแต่หมาเต้นเต้นคือเต้นหยอกคนนี่นะ เต้นหยอกคนข่อยก็เหี่ยวไป ข่อยก็เลยแผ่เมตตาให้ อันอยากได้หยังก็สิเอาให้แผ่เมตตาบุญทั้งหมดที่มาบวชอยู่นี่ขออุทิศให้ว่าซั่นนะ มันแล้วไป ยามมื้อเช้าข่อยก็เลยเอาขนมนะเขาก็เลยยะถาสัพพีให้เขาก็เลยเอาใส่ขี้ดินไว้ ตามกิ่ง